สวัสดีครับ ผม Apisit Oat และ The Gang t o w วันนี้ผมพามาที่ร้าน ChickMax Factory นะครับ เป็นร้านไก่ทอดที่กินกันเป็นกิโล และก็มีบิงซูเป็นของหวานด้วยนะครับ เข้าไปชมบรรยากาศร้านกันครับ นี่คือบรรยากาศร้านนะครับ ขายทั้งไก่ที่เป็นซอสแบบเกาหลี บิงซูที่เป็นแบบเส้น กาแฟ นี่ครับหน้าตาบริเวณร้าน เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมนูกันเลยครับ และที่เราสั่งไปก็เป็นเมนู ChickMax Upper Wing แบบ 1 กิโลราคา 234 บาท แล้วก็ของหวานที่เราสั่งเป็นบิงซูชาไทยแบบเส้นนะครับ ราคา 199 บาทครับ และนี่ครับได้มาแล้วครับ ไก่ ให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยครับ น่าทานมากครับ ที่เราสั่งไปเป็นส่วนของปีกบนครับ ได้ประมาณ 10 ชิ้นครับ จะมีทั้งแบบซอสเผ็ดและซอสหวานครับ เราก็เลือกแบบทั้งสองซอสมาเลยครับ อาจจะทานเล่นหรือทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็ได้นะครับ อดใจไม่ไหวแล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานเลยนะครับ ทานไก่เสร็จแล้วก็ปิดท้ายด้วยของหวานคือบิงซูแบบเส้นชาไทยนะครับ บิงซูที่เห็นนี้ราคาเพียง 199 บาทเท่านั้นนะครับ จานใหญ่กินอิ่มกันแบบ 4 คนสบายๆเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ